สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับ Minecraft Pocket Edition นะครับ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราก็จะมา รีวิวนะครับ เครื่องยิงตัวเราขึ้นไปบนฟ้านะครับ ที่สูงที่สุดนะครับผม จะถ้าสูงที่สุดนะครับ ต้องกระโดดด้วยนะครับ อ่าดูนะครับ นี่ครับ ถ้าเราปล่อยธรรมดามันก็จะให้ไป ขึ้นไปให้สูงๆอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าว่าอ่า ถ้าเรากระโดดนะครับ ที เอ็น ที เท่ากับกระโดด สูงกว่าเดิมใช่ไหมครับ นี่แหละครับผมได้บอก ถ้าใครรู้แล้ว ถ้าใครรู้แล้วนะครับ ก็ เล่นดูนะครับ นี่ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ ขอกดไลค์นะครับ หรือยังไม่ได้ หรือรู้แล้วขอกดไลค์ด้วย นะเพราะว่ายังไม่มีไลค์เลยสักคน subscribe แล้วก็ติดตามด้วย ผมจะมีมุกดีๆหรือว่าสิ่งประดิษฐ์ดีๆมาให้ ท่านผู้ชมกันนะ